爱豆的小东，
ใครก็ได้
Super Idol 的小东，东为你的天外，就你梦大，东白阴阳，无爱灵白灵我都
อ๋อมีคนเข้าจอเข้ามา
的，ดู那心这熊用雪。的小
คนบุกรุก
โอเคผมต้องไปเติมน้ำละ
Creeper aw-man อัลโลไกว้าว
ลง
เซอร์เป็นยังไงกันนี่
เออมีคุกเพิ่มเข้ามาแล้วก็บ้าน
เอ่อตายแล้วของหายไหมตายแล้วของหายไหม
ไม่รู้ผมก็เออ
กูถามว่าตายแล้วของหายไหม
ก็อยากลองไหมล่ะ
ขอตายแล้วของตกขอค่าหน่อยคุณสุภา
ตอบ
โอ้ยเอา
เออคุณสุภา
ไม่ตอบ
ผมขอลองดาบใหม่หน่อยได้ไหมแค่ลองดาบเว้ยแค่ลองดาบแค่ลองดาบเว้ยไอ้
โอ้ย เออ
ไอ้
กูจะลองดาบไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เออไอ้ฟันควานไอ้น่ารังเกียจไอ้ขยะสังคมไปตายกันไปรอเล่นคุณเป็นคนดีครับ
น่าอัดเสียงไว้ว่า
คุณปื้ม
คุณดูดิผมเออไม่สามารถเดินกระบองเพชรได้โอ้
สามารถโดนกระบองเพชรได้ว้าว
อาร์ ไอ พีเออเด่น
กูจะลองดาบ
มองอา
เออกลับมา
ไอเด็ก
โอเค
ชื่อดาบโคตรแอปแปก
ฝาก ฝากไส้ดิ
โอ้เอ้ยเซิร์ฟเวอร์วันนี้ปรับเป็นโหมด hard ใช่ไหมว่าแล้วทำไมตกจากที่สูงแป๊บเดียวกันเลยลดละ
ไปแป๊บนึงแป๊บนึงคุณเปิ้มคุณเปิ้มหยุดก่อนผมใจดีไอ้ไอ้ทุเรศไอ้กูไม่รู้จะด่าอะไรดีแล้ว aw-man ช่างแม่งเดี๋ยวผมจะไปลุยเอ่อแป๊บนึงผมจะไปลุยดีเอ็น Super Idol ดิชาบุงตงไม่นีเตอเช่นไอโจนีมงตาดงใบลิงยังลีอูไอลิงไปลิงวตูเตอตูเตอเนชินเจเนชงยงช่วย
เออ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 ผมไม่ได้ไปตั้งใจมาไปกรอกน้ำก่อนไปกรอกน้ำก่อน
Super Idol
เป็นช่างไฟที่เหี้ยมาก
ซูเปอร์ไอดอลดิชาว
เอ้ยพวกเออพวกคุณเคยแบบไอ้นี่แวะกำลังเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ดีๆก็โดนแม่ใช้ไปกรอกน้ำ
ผมที่โดนทุกวัน
<laughs>
ตูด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  เงี้ยว
รอ
มันเนวมันเนวมันเนวตุกตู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 
อ่า
เออพวกคุณคิดยังไงกับการเรียนช่วงนี้
หวยขยะปัญญาอ่อนเรียนไม่เก่งซูเปอร์ไอดอลดิเชา
เฮ้ยผมเจอบ้านหลังหนึ่งที่มีเออบันไดลงไปด้วย แล้วก็ ทำขนาดใหญ่
ฮาราคิรีรู้จักหรือไม่
ว้าวเออเป็นความลับที่ไม่มีใครเอ้ยมีด้านล่างต่อมีด้านล่างต่อ
Reference โดย เอช ที วี ไทย อี อี เอ็กซ์ ดี
มีด้านล่างต่อที่มีกล่องแล้วก็ ที่เผาเยอะมาก
ว่า
ผมอยากรู้ว่า
เลเวล
เออนี่บ้านใครอะยังไม่รู้เลย
โอ้ my god บนไอไอใจเกเร
เขาสร้างบ้านมีใต้ดินที่เออเขาไม่เคยบอกพวกเราอยู่
เดี๋ยว เขาบอก เขา อยู่ในด่านห้า แล้วเดินไปเดินมาเจอประตูที่พาไปด่าน พาไปด่านด่านที่เหี้ยมากๆด่านหนึ่ง ด่านปลา มัน มันคือด่านปลา เลเวลที่
เออ ผมเจอ
เจอประตูที่เขียนว่า
จะแตก
แล้วพาไป
ช่วยมาเคลียร์เออเจ้าไอ้นี่หน่อยมันตีแรงมาก
ซูเปอร์ไอดอลดิชาว ตรงไม่นีเตอเทียนใบโจ
เออทุกคนมีข่าวดีตอนนี้ผมกำลังใกล้กรอกน้ำเสร็จแล้ว
ยังลีอูไอลิงไปลิงเวอตูเดเตอตูดูชินเจนชงยงช่วย ถ้าตายใน ถ้าตายในดีเอ็นของจะหายไหม ตายในดีเอ็นของหายไหม ฮะ ไอ้ทุเรศมึงจะปรับให้ของหายทำไมไอ้ขยะมึงต้องตาย
เอาจริงทุกคนเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เงียบแล้วก็คนเข้ามาเล่นน้อยมากเลยอะ ออกแล้ว
เย่ทำไม
เย่กูฆ่าแอดมินได้แล้ว
เปิดสงครามอีกแล้ว
ฉันแค่ต้องการแค่
pluremythic don't want to live in the same world as username puzzle
ด่าน ด่าน
อีกสิบนาที
วิธีไปด่านลบหนึ่งแบบใหม่
ชิบหายละ ควย
คุณก็ใช้ Ender Pearl แล้วก็เออสร้างเออนี่อะไรนะ เออก้อนเออก้อนหินเล็กๆแล้วคุณก็ชิดกับเออก้อนหินนั้นแล้วก็ใช้ Ender Pearl แน่นอนครับคุณไปแล้ว เออคุณโนคลิปเรียบร้อย
จี จี ห้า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 
อันนี้เวอร์ชัน Minecraft นะ
แกทำอะไรฉันไม่ได้
วิธีไปด่าน ลบหนึ่งง่ายๆจากด่านลบจากด่านศูนย์
E E X D โอ้ในกล่องนี้มีของอะไรบ้างนี่
เอาระเบิดไปด่านศูนย์แล้วไประเบิดกำแพง
Holy shit ทำอะไรฮะมึงทำอะไรฮะมึงทำอะไร
โอเคผมอยากไปดูเออชาวบ้านหน่อยว่าเขาคิดยังไงกับที่นี่บ้าง
หรือว่าจะไประเบิดในทะเล
ถ้ามึงต้องเข้าคุกอย่างมึงเหรอ
โอเคก็ยังอึดอัดเหมือนเดิม
ไม่ได้
เออมี
อย่าบอกนะว่าอัดจริงเนี่ย
หยุดนี้สิวะ
แต่เขาไปเห็นแมป
ผมต้องการทุบเตียงไปหนึ่งเพื่อสร้างบ้านแต่ช่างมันยังยังยัง
I hope you die in the fire ตูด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  ตูดดุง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 
จริงมีบ้านหลายบ้านที่ไม่มีใครใช้แล้ว
ผมฝึกฝนมาตลอดเพื่อมาสู้กับคุณปื้มในวันนี้ เพื่อมาแก้แค้นในฐานะที่รัก ถ้าทำแบบนั้นแม่งโคตรโอเคเลเตอร์อบุชโคตรขยะนางเกียด ไม่ควรเกิด้มาเป็นมนุษย์
โอ แรง
แรงชิบหาย
ไอ้เชี่ยตัวอะไรเนี่ยเป็นทำไมเหรอ
ตัวเหี้ย
เสร็จเรียบร้อยคุกที่เออไม่มีใครอยากจะเข้าไปเลย
มึงคิดตัวเหี้ย
ใช่ หาคนเข้าคุก หาคนเข้าคุก
คุณจะยกผมเข้าคุกเหรอทำไมเป็นคนแบบเนี้ย
อ้าว
<laughs>
สู้ด้วยตัวเองไม่ได้หรือไงต้องใช้โอเปอเรเตอร์เหรอ โคตรกากเลยนี่ว่า
อ้าว คุณ
E E G G E สี่
หาคนเข้าสมาคมแคลไซต์
โอเคผมเริ่มตีโกเลมก่อน
ทำไมทำไม นี่ใจผมอยู่ข้างบนเนาะ ทำไมเป็นแบบนี้วะโคตรกาก
อะไรผมกำลังจะตีโกเลม
ควาย ตีคองโวย T E X D
แต่โกเลมมันเข้าไปในห้องขังอะทำยังไงอะ
อุ้ม จบคนง่าย
เองอยาก
โอเคมันตกครั้งเดียวผมตายเลย
มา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 ช่วยแล้ว
อยาก เอง
เพราะว่า
อยากจะได้ยินเสียงแต่ได้แต่
การกักขังไว้ข้างบนคือความคิดที่โง่มากๆเพราะกูลงมาได้ปัญญาอ่อน โคตรจัดๆเลยแหละโง่จัดๆเลยแหละ
สไตรเกอร์เฟียวฟ้าว
ไม่ใช่แค่โง่นะโคตรโง่อะปัญญาอ่อน
อ๋อมันอยู่ด้านบน
นี่อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ผมต้องหาข้าวแดก โอ้แม่
สงสัยมันเออรีบขึ้นไปอย่างเร็วเลยเมื่อกี้
ตุ๊กตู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  บุมเบบุสตุมดัมบุมบุมดัมบุมดัมบุมดัม
เออหลังจากที่ผมสร้างตรงนี้มาเออไอพวกโกเลมมันก็เกิดด้านนอกเยอะอะ ไม่รู้ดิก็ แล้วแต่คุณอะ
สักพักไฟหาย สักพักไฟหาย
Creeper
อ๋อแมน
เอาแมน
จำได้ว่าเขาเปลี่ยนกำแพงจาก
ผมอยากรู้ว่าชาวบ้านพวกที่อยู่ในด้านในฟาร์มเหล็กอ่ะเขาเคยนอนบ้างไหม
ไม่ใช่
เป็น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 ชื่อดีกว่าเป็น
ล้อเล่นคือ
ไม่เอา
เนี่ย
ไม่พอ ไม่มีความจำเป็นต้องเอา ผมอยากได้ข้าวมากกว่าผมอยากได้ข้าวมากกว่า
กินข้าว
ไม่ผมอยากได้ผมผมเริ่มข้าวหมดแล้ว ผมไม่มีข้าวแดก
กินมาม่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่ามายุ่ง ของฉัน
ผมแค่เข้ามาไอ้นี่เฉย
เฮ้ย หยุดก็มันของของผม
ๆเอาแอมเด
ทุเรศนี่โอ้
เออ ขวา เติมไอมีนขวา ที่
เออการเข้าบ้านตนเองดาวเป็น
บ้านของผมเตรียมตัว
safe zone เหรอ
ไม่ มันไม่ใช่ safe zone เว้ย แต่ว่ามันมีกฎว่าห้ามเข้าบ้านคนอื่นโดยยังไม่ได้รับอนุญาต
เอออุ้ยอ่ะ
ใครไม่ทำเสียงว่าอาหารเหรอวะ หุบปากนี่
เออไม่มีใครมาขุดในนี่เลยอะอะไรนะข้าวอ่ะอยากข้าวตั้งเยอะ
แป๊บนะ ขอลูกธนูหน่อย ผมจะไปบูกับพวกสัตว์ประหลาด น่ารังเกียจ
Anomaly Anomaly ใช่ Anomaly เอส ซี พี
และปนเอาเนี่ย มันไม่มีใครอยู่นี่
ก็ขอลองใช้เปิดเข้า
ก็ไม่มีใครมาเออนี่เลยอ่ะมาฟาร์มข้าวเลยอ่ะฟาร์มข้าวนี่โตเยอะแล้วก็ไม่มีใครมาขุดเลยอะ
Hero of the Village เหรอ อ่ะเอา Hero of the Village มา
ดูดิมันโตเยอะมากเลยนะทำไมทุกคนไม่ขุดกันวะ
ต้องไปแลกกับตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะ
โอเค
มันไม่เห็นตอนนี้ตัวฟาร์ม โอเคเออแป๊บนึงนะไม่ใช่ดิผมอยากได้ธนู ลูกธนู
มาใช่ไหมเปิดคนที่สองแล้วเนี่ย เขาเปิด เขาเปิดมาตามแกคนที่สอง
นี่ผมอยากได้
นะ เขาปิด แล้วเขาไปดูว่าไอ้ห้องข้างล่างทำอะไรกัน ดูว่า
ของห้องด้านล่าง
มันนะผมจะไป เอาผมจะไปเอาเออ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ็มเราที่ผมไปจิกมา
ในห้อง ป่าช้าไปลองดูเผื่อ มีใครพูด
มาละตังผมขอไปเอาของมาก่อน โอเค ตุ้ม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 
โซแซดเหลือพวกเราสามคน
บุมเดบุตดัมเบบุมตดัมบุมเบ
มาครับ
ดุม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 ดา ดุมดุมดุม
เอ้ยเออถ้าเกิดมาครับโมแจงเขาไม่ได้เป็นคนซื้อไอเนี่ยเออ
ดุมดุม ดุมดุม
ซื้อบริเออซื้อลิขสิทธิ์ของไอ้นี่เออนั่นนะ
ดุม ดุม ตุกตักตุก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 ตุกตัก เอ๊ะมันไม่มี